คลิปที่ทุกท่านเห็นคือคลิปเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าอุทยานแห่งชาติทับลาน เกิดอาการฮีทสโตรก 3 ราย โดยหนึ่งในนั้นถึงขั้นหมดสติ ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัด ขณะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่โดยอุณหภูมินั้นสูงถึง 42 องศาเลยทีเดียว โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลาน ได้นำกำลังไปดับไฟป่าที่สวนป่าเขาไผ่ เขาพลูหีบ บ้านวังใหม่ ตำบลบุพราม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี โดยทางอุทยานนำกำลังไปทั้งหมด 20 นาย นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าปราจีนบุรี 6 นาย เจ้าหน้าที่ฐานปฏิบัติการป้องกันรักษาป่าวังมืดจำนวน 5 นาย เจ้าหน้าที่สวนป่าเขาไผ่จำนวน 5 นาย รวมทั้งสิ้น 36 นาย ทางนี้เจ้าหน้าที่รับแจ้งพบเหตุไฟป่าในพื้นที่จึงนำกำลังเข้าไปบริเวณที่มีความลาดชันสูง มีกอไผ่ตายขุยเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่งผลให้หุบเขาดังกล่าวมีการปกคลุมด้วยควันไปทั่ว และด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดโดยอุณหภูมิพุ่งสูงถึง 42 องศาเซลเซียส เป็นเหตุให้คณะเจ้าหน้าที่เกิดอาการฮีทสโตรกจำนวน 3 ราย ประกอบด้วยนายวิสุทธิ์แหวนเพชรอายุ 44 ปี เจ้าหน้าที่สวนป่าเขาไผ่ได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว สภาพโดยรวมถือว่าปกติคนต่อมาชื่อนายวีรชาติแก้วบุตรดี อายุ 38 ปี พนักงานพิทักษ์ป่าประจำอุทยานได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว สภาพโดยรวมถือว่าปกติ และนายสิทธิชัยดอกมาลีอายุ 38 ปี พนักงานพิทักษ์ป่าประจำสถานีควบคุมไฟป่าปราจีนบุรี เกิดอาการฮีทสโตรกขั้นรุนแรง จนถึงขั้นหมดสติขณะปฏิบัติงานในพื้นที่เพื่อดับไฟป่าโดยนายสิทธิชัยคือคนที่เราเห็นในภาพ ทางเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันแบกร่างพาตัวออกจากพื้นที่ เพราะหากปล่อยไว้อาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ โดยได้ทำการถอดเสื้อให้นั่งพัก แล้วช่วยกันหาม ทางหัวหน้าอุทยานได้ประสานรถพยาบาลฉุกเฉินให้มารับตัวพร้อมอุปกรณ์ ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลทันทีขณะที่นายสิทธิชัยได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนาดีแล้ว อาการดีขึ้นตามลำดับ แต่ยังต้องพักรักษาตัวเพื่อดูอาการอย่างน้อย1คืน เพื่อป้องกันผลกระทบต่อร่างกายย้อนหลัง ในส่วนของผู้ป่วยรายอื่นๆ ก็ได้มีการกำชับให้เฝ้าดูอาการอย่างละเอียดต่อไปแล้ว
ก็ตอนนั้นผมกำลังเป่าเครื่องเป่าทำเพื่อทำแนวครับทำแนวกันไฟเพื่อที่จะทำ
ครับ
เพื่อบล็อกไฟไว้
ครับ
ทีนี้ก็อยู่ดีก็ มันออกร้อนตัว
อื
พอตอนตัวถอดวางเครื่องเป่าแล้วก็ ถอดเสื้อผ้าถอดเสื้อออก
ครับ
จากนั้นก็ไม่รู้เหตุการณ์เลยครับมันก็น็อกไปเลย
ตอนวูบไปเลย
อืม
มารู้สึกตัวอีกทีตอนไหน
รู้ตัวทีตอน หามลงมาแล้วครับ
อ๋อ
ตอนหามลงมาแล้วรู้สึกว่าตัวหามลงมาแล้ว
อ๋อ
รู้มัน ตัวแค่ตอนนั้นเลย
ลักษณะไฟป่านั้นมันเป็นยังไงที่เราเจอ
ก็คือที่ว่าผม กำลังทำแนวคือไฟ มันกำลังจะโหมขึ้นมาข้างบน
ครับ
เพื่อป้องกันไว้ไม่ให้ลงไม่ให้มันขึ้นมาอีกเขาอีกนึง
อืม
นี่แล้วกลุ่มควันมันลมพัดควันเข้ามาด้วย
ย้อนกลับ
ย้อนกลับมา
แล้วความร้อนมันร้อนจัด
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ